สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่วิเคราะห์ฟุตบอล Shopee Cup สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า รอบชิงนะครับของฮันปะทะบุรีรัมย์รอบชิงชนะเลิศนะครับเลกแรกวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ก็คือวันนี้นะครับตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งโดยแข่งขันที่เวียดนามนะครับที่สนามฮังเดสเตเดียม โดยช่องที่ได้รับการถ่ายทอดสดก็คือไทยรัฐทีวี สามสิบสอง นะครับ YouTube Channel บี จี Sport และ เอ ไอ เอส Play นะฮะเรามาดูสภาพความพร้อมกันก่อนนะครับทั้งสองทีมเริ่มต้นที่เจ้าบ้านนะครับของฮันฮานอย เอฟ ซี ของฮันฮานอย เอฟ ซี จากเวียดนามนะครับรอบรองชนะเลิศเอาชนะ พี เอส เอ็ม มากาซาด้วยสกอร์รวม สองหนึ่ง นะครับ ความพร้อมในเกมนี้มาโน่ พูกิ้งกุนซือ ของฮันฮานอย เอฟ ซี จะไม่มีดวนวันฮาวที่บาดเจ็บนะครับนอกนั้นแกนหลักพร้อมลุยทั้งเหงียนดินบิ๊ก วีเตาฟาร์มตาลันลองเล วันลวนฟาร์มอลันกราฟิเต้ก็ถือว่า เป็นแกนหลักของทีมอยู่กันครบนะครับ ส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับสโมสรจากประเทศไทยของเรา เข้ามาในรอบรองชนะเลิศโดยเอาชนะ บี จี ปทุมยูไนเต็ดด้วยสกอร์รวม หกหนึ่ง นะครับ ของมาในเกมนี้ออสมาลอสกุนซือบุรีรัมย์จะไม่มีนฤบดินทร์วีรวัฒโนดม สุมนันท์เหมือนตาที่ยังมีอาการบาดเจ็บส่วนคิมมินฮยอกและพรรษาเหมิบุญ รอลุ้นเช็คฟิตนะครับ ทางด้านแกนหลักเกมนี้นำมาโดย เคอร์ติสกูส มาร์คเซโลโยยาโรเทนทอดมุนมทัน ปีเตอร์ชู ลูคัส คริสปิม สุภชัยใจเด็ดและ กิโยโมปิโซลี่พร้อมลงเล่นนะครับ บริการเกมนี้เจ้าบ้านของฮันฮานอย เอฟ ซี เจ็ดเกมหลังสุดทุกรายการเดินหน้าทำสถิติไม่แพ้ใครชนะห้าเสมอสองส่วนเกมในบ้านไร้พ่ายแม้ตั้งแต่เดือนกันยายนปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ ส่วนบุรีรัมย์นะฮะ ร้อนแรงไม่แพ้กันสี่เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยชนะสามเสมอหนึ่งยิงไปสิบเอ็ดลูกและไม่เสียประตูแต่ว่าเกมเยือนสี่เกมหลังสุดชนะแค่หนเดียวโดยแพ้หนึ่งเสมอสองนะครับ ทั้งสองทีมที่เจอกันมาล่าสุดเป็นของฮันฮานอย เอฟ ซี เอาชนะไป สองหนึ่ง นะครับในบ้านตัวเองก็ต้องบอกว่า เกมนี้นะครับ ถือว่ามันแน่นอนแต่ด้วยศักยภาพบุรีรัมย์ตอนนี้เหนือกว่าค่อนข้างเยอะ บุรีรัมย์จะบุกเอาชนะได้สองประตูต่อหนึ่งครับฟันธง สิงห์เชียงรายมีข่าวดีนะครับรั้งสองแข้งต่างชาติอยู่ช่วยทีมอีกปี มีรายงานข่าวล่าสุดเปิดเผยว่าสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดอดีตแชมป์ไทยลีกหนึ่งสมัยนะฮะได้เก็บอีซึงวอนและคาร์ลอส อิวรีสองดาวเตะต่างชาติไว้ใช้งานตอนในฤดูกาลหน้า สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก นะครับ อีซึงวอนนะครับศูนย์หน้าชาวเกาหลีใต้ในวัย ยี่สิบแปด ปีย้ายมาร่วมทีมกวางโซมหาภัยในช่วงเลกที่สองซีซั่นนี้ลงเล่นในศึกไทยลีก ทั้งหมด สิบสี่ นัดยิง หนึ่ง ลูกกับอีกสามแอสซิสต์ลงเล่นในศึกเอฟคัพสองนัดและลงเล่นรีโวคัพสองนัดมีส่วนช่วยทีมรอดตกชั้นได้สำเร็จนะครับ ส่วนทางด้านคาร์ลอส อาวิรีนะครับ ปีกซ้ายชาวบราซิลในวัย ยี่สิบสี่ ปี ย้ายมาร่วมทีมเชียงรายก่อนเปิดฤดูกาลนี้ลงเล่นในศึกไทยลีกทั้งหมด ยี่สิบสาม นัดยิง ยี่สิบสี่ ลูกกับอีกสี่แอสซิสต์ลงเล่นเอฟคัพสองนัดยิง หนึ่ง ลูกกับหนึ่งแอสซิสต์และลงเล่นรีโวคัพหนึ่งนัดยิง หนึ่ง ประตูทำให้ทั้งคู่ได้ไปต่อนะครับกับทีม ในฤดูกาลหน้านอกจากนี้ทีมแชมป์ไทยลีกในปี สองพันสิบเก้า ยืนยันจะใช้โควต้าต่างชาติบวกโควต้าอาเซียนเต็มครบโควต้าแน่นอนโดยมีการปิดดีลผู้เล่นต่างชาติครบหมดแล้วด้วยเหลือเพียงแค่ขั้นตอนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆรอสโมสรเปิดตัวอย่างเป็นทางการต่อไปนะครับ พลังการ เอฟ ซี นะครับผ่านการยื่นใบอนุญาตสโมสรใช้ลุยไทยลีกหนึ่งแล้ว พลังการ เอฟ ซี นะครับทีมคู่ชิงชนะเลิศ ตัวเลื่อนชั้นใบสุดท้ายกับแพร่ยูไนเต็ด ผ่านการตรวจสอบใบอนุญาตสโมสร Club Licensing ที่จะใช้ลุยศึกไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันห้าถึงสองพันหก เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทัพม้าเหล็กนะฮะภายใต้การคุมทีมของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสน หัวหน้าผู้ฝึกสอนมีคิวเตรียมดวลม้าขนองศึกในรอบชิงตัวเลื่อนชั้นขึ้นไทยลีกหนึ่งโควต้าสุดท้ายอีกสองนัดคือวันที่สิบเจ็ดและวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมนี้นะครับ ซึ่งสโมสรพลังการและแฟนบอลก็อุ่นใจได้เลยว่าทีมได้ผ่าน Club Licensing สามารถลุยลีกสูงสุดได้อย่างแน่นอนเหลือแค่ต้องเอาชนะแพร่ยูไนเต็ดคู่แข่งด่านสุดท้ายให้ได้เท่านั้นนะครับ สำหรับโปรแกรมต่อไปของพลังการ เอฟ ซี จะเปิดบ้านพบกับแพร่ยูไนเต็ดในศึกไทยลีกสองฤดูกาล สองพันสี่ถึงสองพันห้า รอบเพย์ออฟรอบชิงชนะเลิศนัดแรกนะครับวันเสาร์ที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย สิบแปดจุดศูนย์ นาฬิกา ที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีกลีบบัวนะครับจากนั้นพลังการ เอฟ ซี จะออกไปเยือนแพร่ยูไนเต็ดนะครับในศึกไทยลีกสองฤดูกาล สองพันสี่ถึงสองพันห้า รอบเพย์ออฟรอบชิงชนะเลิศนัดที่สองวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาณสนามห้วยม้าสเตเดียมนะครับ พลังการ เอฟ ซี จับมือวอริกนะครับออกแบบผลิตชุดแข่งขันซีซั่นหน้าแล้ว พลังการ เอฟ ซี นะฮะทีมในศึก ฟุตบอลไทยลีกสองนะครับจับมือร่วมกับวอริกแบรนด์กีฬาชั้นนำของประเทศไทยร่วมสนับสนุนดีไซน์และผลิตชุดแข่งขันของสโมสรรวมถึงของที่ระลึกตั้งแต่ฤดูกาล สองพันห้าถึงสองพันหก อย่างเป็นทางการบริษัทวอริกสปอร์ตจำกัดผู้ออกแบบและผลิตชุดแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทยมาอย่างต่อเนื่องจับมือกับสโมสรพลังการ เอฟ ซี เป็น Official Partner รับหน้าที่การออกแบบผลิตและจัดจำหน่ายชุดแข่งชุดฝึกซ้อมและผลิตภัณฑ์ลิขสิทธิ์ประจำฤดูกาลของสโมสรอย่างเป็นทางการในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบ หก การลงนามในครั้งนี้นำมาโดยสุจิรวรรณกิจธรรมกุลนิตผู้บริหารสโมสรพลังการ เอฟ ซี พร้อมด้วยนายนิติพงษ์ยวนตระกูลผู้จัดฝ่ายสื่อสารการตลาดบริษัทวอริกสปอร์ตจำกัดมหาชนนะครับ ก็เรียกได้ว่า ยังไม่ได้เลื่อนชั้นนะครับต้อง อ่าไปเพย์ออฟกับทางด้านแพร่ยูไนเต็ดก่อนนะครับแต่ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงภายในสโมสรนะครับก็มีโอกาสได้เลื่อนชั้นนะครับถ้าหากเอาชนะแพร่ยูไนเต็ดให้ได้นะครับ พูดดีมากโค้ชธงวิเคราะห์ข้อดีเพย์ออฟไทยลีกสองไม่นับสกอร์รวมนับแต้มใครเลิศกว่าไปไทยลีกหนึ่ง ธงชัยสุโกกีวิเคราะห์ข้อดีเพย์ออฟไทยลีกไม่นับสกอร์รวม ทำให้เกมสนุกขึ้นแน่ จากกรณีมีข่าวรายงานเรื่องระเบียบระบบการแข่งขันรอบเพย์ออฟชิงตั๋วเลื่อนชั้นของไทยลีกสองคู่ระหว่างพลังการปะทะแพร่ยูไนเต็ดว่าจะไม่นับสกอร์รวมจะเป็นการนับสกอร์รวมกล่าวคือทีม A ชนะ หนึ่งศูนย์ เกมแรกและ ไปแพ้ สองศูนย์ ในเกมเลกที่สองจะต้องต่อเวลาเพราะทีม A และทีม B มีทีมละสามคะแนนจะผลัดกันชนะคนละเกม ธงชัยสุโกกีอดีตกุนซือ บี จี ปทุมวิเคราะห์กับไทยรัฐสปอร์ตถึงเรื่องนี้ว่าข้อดีก็คือจะทำให้เกมสนุกขึ้นทั้งสองนัดแม้ว่าตอนแรกอ่านกฎนี้แล้วจะตกใจถึงเรื่องนี้โค้ชธงกล่าวว่าพออ่านแล้วก็งงเหมือนกันครับฟังทีแรกก็รู้สึกตกใจแต่กฎระเบียบออกมาเขาไม่มาเปลี่ยนเฉพาะนัดชิงหรอกสตาฟโค้ชทุกคนที่เกี่ยวข้องต้องทราบกฎข้อนี้สำหรับคนทั่วไปที่ได้เห็นน่าจะรู้สึกแปลกจะคิดไปว่ามันจะสนุกไหมแต่มุมมองของผมว่าทางฝ่ายจัดต้องการให้นัดชิงทั้งสองนัดสนุกถ้าสมมติผมไปเยือนก่อนและโดนนำก่อน หนึ่งศูนย์ หรือ สองหนึ่ง หรือโดนยิงเยอะ สามหนึ่ง สี่หนึ่ง แพ้แน่ๆแพ้เยอะลูกได้เสียจะทำอย่างไรมันอาจทำให้เกมไม่สนุกแต่ถ้าผมโดนนำ สามศูนย์ สี่ศูนย์ กดเป็นแบบปัจจุบันก็เปลี่ยนตัวใส่เต็มที่เพื่อที่จะเอาผลอย่างเดียวลูกได้เสียไม่กลัวกลับไปเล่นในบ้านชนะลูกเดียวแบบนี้ก็ยังเสมอวัตถุประสงค์ฝ่ายจัดคงมองว่าอยากให้สนุกทั้งสองนัด มันก็มีข้อดีข้อเสียมุมมองของผมอาจเป็นมุมมองหนึ่งก็ได้ของแฟนบอลอาจมีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งก็ได้ผมเชื่อว่ามันเป็นกติกาที่เขาร่างมาตั้งแต่แรกแล้ว ผมไม่เชื่อว่าเขาจะมาเปลี่ยนแปลงเฉพาะนัดชิงชนะเลิศดังนั้นเขาอยากลองให้เกมสนุกขึ้นถ้าแฟนบอลลองคิดในสองแง่มุมดู คุณรู้สึกแบบไหนชอบแบบไหนแต่ละคนมีความแตกต่างกันแต่สำหรับผมฟุตบอลจะสนุกทั้งสองเกมไม่มีการดึงกันเช่นผมชนะเยือน หนึ่งศูนย์ นัดสองผมมาเสมอ ศูนย์ศูนย์ มันจะทำให้เกมน่าเบื่อ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าคนที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ